วิธีทำสายเรียกเข้าให้เต็มหน้าจอโทรศัพท์มือถือ ตัวอย่างในคลิปจะทำสายเรียกเข้าให้เต็มหน้าจอมือถือแบบนี้นะครับ ซึ่งเราจะสามารถมองเห็นได้ง่าย วิธีทำให้เราแตะที่ไอคอนโทรศัพท์ แตะที่จุดสามจุดแนวตั้งขวามือบนสุด แล้วให้เราแตะที่การตั้งค่า ขั้นตอนต่อไปให้เราแตะที่สายเรียกเข้า ยกตัวอย่าง เราเลือกสายเรียกเข้าแบบแบนเนอร์ ถ้ามีคนโทรเข้ามาโทรศัพท์หาเราจะขึ้นแจ้งเตือนแบบแบนเนอร์มีสายเรียกเข้าแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราเลือกสายเรียกเข้าแบบเต็มจอ ถ้ามีคนโทรศัพท์เข้ามาหาเรา สายเรียกเข้าจะขึ้นเต็มหน้าจอโทรศัพท์มือถือของเราแบบนี้นะครับ ทำง่ายๆ กดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ครับแม่ๆครับ